ซื้อพระทองคำที่แพงกว่ามูลค่าทองหลายหมื่นบาทจ่ายสดกันไปเกือบ สองแสน บาทครับพี่ท่านนี้เนี่ยค่อยๆทยอยซื้อภายในหนึ่งเดือนได้ห้าองค์ก็เลยนำมาขายให้คังปากน้ำเนี่ยได้เงินกลับไป หนึ่งแสนเก้าหมื่นหกพัน บาทเขาบอกว่าเป็นการขายพระหลักแสนอ่ะครั้งแรกในชีวิตเขาเลยนะครับผมก็โอ้โหดีใจมากๆนะครับที่ผมบอกว่ามูลค่าทองนะตรงนี้เนี่ยเป็นรุ่นสามกับรุ่นสี่นะครับถ้าเป็นรุ่นสองเนี่ยตัวพระเล่นกัน ห้าหมื่น กว่าบาทนะครับยินดีรับเช่าถ้าเป็นรุ่นแรกเนี่ยแสนกว่าบาทนะครับถ้าเป็นสามกับสี่เนี่ยแล้วแต่สภาพแล้วแต่อันนี้เลยแต่อันนี้ผสมมานะครับในชุดนี้เนี่ยต้องพูดตรงๆว่าถ้าเป็นมูลค่าทองนะเอาแบบ แพงๆเลยนะผมว่าอยู่ในเกณฑ์สักแสนห้าแสนหกนะครับแต่อันเนี้ยได้กลับไป หนึ่งแสนเก้าหมื่นหกพัน บาทแพงกว่ามูลค่าทอง สามหมื่น กว่าบาทเลยทีเดียวนะครับถ้าในที่มีพระทองคำเนี่ย ถามผมว่าผมรับเช่าไหมรับเช่าเสมอนะครับทั้งมีราคาพระหรือไม่มีราคาพระผมก็รับเช่าหมดนะครับมาที่นี่ได้เลยแบบพี่ท่านนี้ปักหมุดคังปากน้ำอาคาร KP เอนติกหรือจะส่งรูปมาทางไลน์ก็ได้ ไอ ดี ไลน์ เอส ไอ เค เลขเจ็ดเจ็ดตัวก็ได้นะครับที่นี่เปิด สิบโมงเช้าถึง ห้าโมงเย็นทุกวันนั่นเองครับแล้วเจอกันครับบ๊ายบายครับ